เล่าได้ไหมครับเรื่องนรก
ได้ ก็เพราะความไม่เชื่อ
เพราะว่าในไอ้นี่ไม่มีในหนังสือ
มันไม่มีในหนังสือในบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าที่เขามาเอาไปนั่นน่ะ มันจะเห็นได้ชัด ทางเดินที่ทางจะไป มันก็เป็นทางแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้ว่าเป็นขวากหนาม แต่ว่าไกลก็ไม่ไกลแต่ว่าใกล้ก็ไม่ใกล้ แต่มันหักไปเป็นปกติของมัน ถือว่าอ่ะไป ไปนรกมันก็จะเป็นทางไป ก็เหมือนที่เราจะไปไล่ไปนาไปอะไรทำนองนี้
แล้วก็เห็นเป็นเห็นเป็นขุมเป็นอะไรแบบนั้นเลยเหรอครับที่เขาเล่าเล่ากันเห็นเป็นขุมนรกแบบ
ฮะ
เห็นไหม
มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ไม่ได้เป็นแบบนั้น
เพราะที่หลวงปู่ไปเห็นจริงๆนะ เทวดาจะพาไป เมื่อไปแล้วจะไปนั่งอยู่ข้างบน ข้างบนนั้นเขาจะเป็นเหมือนกับเสื่อให้นั่ง มองดูนรกขุมหนึ่งเนี่ย เพียงขุมเดียวนะ
ครับ
มันจะเหมือนกับเรามองไปสุดขอบฟ้าเราเห็นไหมฟ้าเป็นเหมือนกับผมเนี่ยมันจะสุดนู่นเลยนะสุดขอบนั่น มันจะเป็น สัตว์นรกล้วนๆไม่มีต้นไม้ และก็ไม่มีอะไรที่เข้าไป กีดกั้น ถ้าเป็นไฟไฟลุกมันก็จะลุกอยู่อย่างนั้น แต่มันก็ร้องโอดโอยหวนด้วยความเจ็บปวดทรมานมันจะเป็นของมันอยู่นั่น ถ้าเป็นไอ้นรก ที่ไม่มีอาหารอะไรเลยที่บอกว่า มันจะคำว่าอาหารตัวนี้หมายถึงว่า สัตว์นรกเนี่ยมันจะเป็นอาหารคือกรรมเป็นตัวกิน กรรมคือบาป มันจะกินบาปอย่างเดียวสัตว์นรกเนี่ย
ครับ
มันไม่มีอาหารพวกอื่นก็ไปยุ่งนะ แต่นี้ที่หลวงปู่เห็นที่ว่าได้คุยกับเขานะ่ะ ชัดๆเพราะว่านรกขุมนั้นมันไม่ร้อน ที่หลวงปู่ได้คุยกับเขานะหลวงปู่จะนั่งอยู่ข้างบนเขาจะอยู่ข้างล่างประมาณสักสามบาท สามสี่ห้าบาทอยู่นี่แหละ
อืมครับ
ก็เลยเห็นเขาชัดเพราะหลวงปู่นั่งอยู่ข้างบนหัวเขา ก็เลยเห็นอากัปกิริยาแห่งเขาทรมานร้องเสียงหวีดหวิวด้วยความหิวไม่ได้กินอะไร แต่กินกรรมกรรมคือกินบาป ยิ่งกินบาป ยิ่งเจ็บปวดทรมานยิ่งหิวโหยหิว นั่นแหละ จะเห็นชัดว่าขุมเดียวนะมันจะสุดขอบโลกขอบจักรวาลเรียกจักรวาลนะ ขอบมองไปไหนก็จะเป็นปกติ มันจะไม่มีที่บอกว่า ขุมอื่นเข้ามายุ่งแต่ละขุมแต่ละขุมเนี่ยคือมันใหญ่ระดับนั้น ไม่ต้องไปมองว่าขุมนี้ขุมนี้เรียงกันไม่ได้เป็นเหมือนที่ตำราเลย นั่นแหละก็คิดว่าเอ้า ทั้งคนไอ้ทั้งมนุษย์ ไอ้มนุษย์เนี้ย สัญชาติอะไรบ้างล่ะ ที่มันไปรวมลงที่นรกขุมนั้น กี่สัญชาติกี่ประเทศใช่ไหมล่ะเวลาตายมันจะไปรวมที่เดียวกัน ก็ไม่ต้องไปบอกว่าเป็นเล็กๆเข้าใจไหม
ที่เรามองนี่แค่แค่ขุมเดียวแต่ว่ากว้างใหญ่
ใช่ ใช่จนมองสุดลูกหูลูกตาสุดขอบจักรวาลแล้วเพียงขุมเดียวเทวดาก็มาตกที่นั่น เทวดาหมดบุญจากการเป็นเทวดาก็มาตกที่นั่น เวลาพวกพรหมเวลาหมดบุญจากพรหมก็มาตกนรกที่นั่น
ครับ
นั่นแหละมันจะลงที่นั่นหมดเลย อย่างนั้นแต่ละขุมแต่ละขุมจึงมองสุดขอบจักรวาล เสียดกันเบียดเสียดกันอย่างเงี้ย แต่ว่าหญิงก็ไม่ใช่แต่ว่าชายก็ไม่เชิงเพราะว่ารูปร่างมันเป็นสัตว์นรก เล็บจะยาวเงี้ยมันก็เหมือนกระดูก เพียงหนังหุ้มไว้ เฉยๆ ผมจะยาวเฟื้อยลากไปที่ก็พันในร่างกาย ตาเนี่ยมันจะเป็นเพียงหนังห้อยตรงเตงออกมา ห้อยอยู่ภายนอก ไม่ได้เป็นอยู่อย่างนี้นะ ถ้าไม่ห้อยภายภายนอกทั้งสองบางทีก็ห้อยอันเดียวอีกอันหนึ่งก็เห็นแต่ตาโบเข้าไปข้างใน เพราะมันเป็นเพียงหนัง พวกเต้าพวกอะไรไม่ว่าหญิงว่าชายแต่เป็นเพียงหนังหย่อนให้เห็น ตรงเอวเนี่ยสามารถที่จะกำมือเนี่ยกำได้เพราะว่ามันเหลือแต่กระดูกที่ตรงสัน นั่นแค่นั้นเองเพียงเอาหนังหุ้มไว้
ครับ
เสียงร้องเนี่ย เสียงโหยหวนเหมือนกับคนเจ็บปวดทรมานใกล้จะตาย เพราะมันหิวมันไม่ได้กินอะไร สิ่งที่เห็นที่มันยัดใส่ปาก และมันอยู่ในในในนรกขุมนั่นน่ะ มันจะเป็นเหมือนกับที่อยู่ในโถส้วม พวกอุจจาระที่อยู่ในโถส้วม มันอยู่นั่นแหละ
อันนี้คือขุมเดียวที่เห็นใช่ไหม
เพียงขุมเดียวนะ เขาจะพาไปทุกขุมแต่หลวงปู่เห็นขุมเดียวในหลวงปู่ก็พอแล้วไง ไม่จำเป็น
แล้วที่หลวงปู่ว่า
ขุมทั้งนอกด้วยนี่
เอ่อจะไม่ มาเกิดอีกแล้วนี่
นั่นแหละก็เพราะเห็นสิ่งนี้แหละ ถ้าเรามาเกิดอีกเราก็ต้องตกนรกทำบุญมากขนาดไหนก็ตามหมดบุญที่ทำไว้ก็ต้องตกนรกเท่ากับ ทำไมยังพูดอย่างนั้นพระพุทธเจ้าตรัสแล้วถ้าไม่ใช่พระอริยบุคคลจะต้องตกนรกอยู่ สร้างบารมีเป็นโพธิญาณก็ตาม ก็ต้องตกนรกเหมือนเดิม จนกว่าบุญบารมีสมบุญบารมีเขาจะสรู้ ดังนั้นเมื่อมันเห็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ย ถ้าเป็นคนที่มีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลหน่อย จะไม่กล้าทำบาปแล้วตอนนี้ หลวงปู่ก็หนึ่งในจำนวนนั้น ที่ไม่กล้าทำบาป จึงตัดสินปัญหาว่า ตรงไหนที่ไม่ไม่ไม่สามารถทำบาปได้ ก็มีแต่บรรพชาอุปสมบทเท่านั้นที่พระเจ้าทรงบัญญัติว่ามีแต่บรรพชาเท่านั้น ที่จะไม่ที่จะหลีกลี้หลีกเล้นจากการเบียดเบียนด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจได้ แต่การบรรพชานั้น ต้องมีความศรัทธากล้าจริงๆจึงจะสามารถตัดสินปัญหา ทำลายพวกบาปอกุศลนี้ได้ แต่ถ้าบทธรรมดาปัจจุบันเนี่ยมันบทตามประเพณีมันไม่ได้เกี่ยวเพราะไม่รู้บุญไม่รู้บาป เขาไม่ได้สนใจสิ่งนั้น แต่หลวงปู่จะพลิกสัญญาจากหมู่ทั้งหมด พอมันได้พละกำลังตัวนี้ใหญ่ปั๊บ แต่ก็ยังมีความห่วงพ่อกับแม่อยู่นะ แต่จู่ๆพี่ชายมาจากเมืองนอกมาอยู่กับพ่อกับแม่พอดีก็เลยได้ช่องทาง
แล้วที่หลวงปู่เรียกว่าอะไรบรรลุเอ่อทางเหนือใช่ไหมครับพศอะไรครับ
อ๋ออันนั้นหลวงปู่หมายถึงว่าหลวงปู่สิ้นสงสัย หลวงปู่จะอยู่นี่เดี๋ยวนี้หลวงปู่กำลังให้ลูกศิษย์ไปอยู่ที่วัดป่าวิสิตชัยราม จังหวัดบึงกาฬ สมัยก่อนเป็นจังหวัดหนองคาย ทำไมจึงกลับมาในสมัยนั้นหลวงปู่อยู่ที่ทุ่งใหญ่นเรศวร หมู่เขาไปเที่ยว เขาเป็นพระนั่นแหละเขาไปเที่ยวอย่าจะว่าไปธุดงค์เขาไปเที่ยว ไปเยี่ยมญาติ อยู่ในพวกกะเหรี่ยง ทำไมเขาจะมีญาติอยู่นั้นเพราะว่าคนที่บวชร่วมกันนั้นเขาเคยเป็นหมอหมอที่ไปดูแลคนกะเหรี่ยงอยู่ในดอยนั้นดอยนี้ พอบวชแล้วเขาเลยไปเจอกันเขาเลยชวนกันไปเที่ยวเฉยๆแต่หลวงปู่เดิน ลัดออกมาจากสันเขาไอ้จากชายแดนพม่าลงไปในชายแดนพม่ากลับมาก็เลยมาเจอพวกนี้พอดีไง
แล้วมีคนหนึ่งที่ว่าโดนฟ้าผ่าหลวงปู่ช่วย
เพราะอันอยู่นี่แหละอยู่
ตรงนี้นะครับ
ตรงที่วัดป่าวิเศษชัยราม อยู่นี่อยู่อำเภอ เซกา จังหวัดบึงกาฬ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ภาคเหนืออยู่ภาคเราทีนี้ หลวงปู่ได้ วัดเนี้ย คืนมาแล้วก็จะบูรณะ ซ่อมแซมที่ศาลาบ้างแล้วก็ที่พักที่อาศัยบ้าง อยากจะเป็นสถานที่ที่สอนคนในแบบข้างหน้าต่อไปว่าในชีวประวัตินั้นมีอย่างเงี้ยจุดนั้นมีไหม ที่นี่นะที่ทำไมหลวงปู่จึงกล้าเขียนเพราะว่าหลวงปู่ต้องการรักษาไปหมดทางภาคปริยัติหมายถึงว่าการเขียนเนี่ยนะ และก็สิ่งที่เป็นสักขีพยาน ที่เป็นสถานที่ที่เป็นศาลาที่เป็นกุฏิ และคนที่เห็นเหตุการณ์ ที่เขียนไว้ในหนังสือ
มีอยู่จริงเห็น
ใช่ไม่ใช่สิ่งว่าแปลกปลอมแต่ถ้าหลวงปู่ตายเนี่ย ถ้าเขียนล่ะจะเขียนยังไงหลวงปู่เทศน์ที่หนังสือท่านว่ามันเหมือนกับเรานี่ลวงโลก
กว่าจะเรียบเรียงก็นานใช่ไหมครับกว่าจะได้หนังสือเล่มนี้
ถ้าเขียนต้องเขียน ฮะ ไม่ได้นานเพราะว่ามันอยู่ในความทรงจำ <laughs> ไม่ได้นานนะแต่หลวงปู่เขียนสั้นๆเฉพาะ ออกจาก อ๋อเอ้ตั้งแต่เป็นฆราวาสปฏิบัติฆราวาส
จำได้หมดเลยหลวงปู่จำได้หมด
จนถึง มันไม่เคยลืมนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เอาชีวิตแลกเอานะ เมื่อเอาชีวิตแลกตัวเนี้ยมันก็จะเหมือนกับเป็นภาพอะไรที่ ติดตาติดใจของเราเนะ่ะ ก็เหมือนที่เราเนี่ยได้ผ่านพ้นวิกฤตอะไรมาที่บอกว่าต้องใช้ชีวิตแลกเนี่ยพวกเราจะไม่ลืมง่ายๆ